เร็ว
รถเอากล้องมา กล้องลิ้นอะกล้องลิ้นอะ กล้องลิ้นกล้องกล้องกล้อง มาแล้วครับ มาแล้วครับถ่ายลิ้นด้วยถ่ายลิ้นด้วย ถ่ายคนด้วย มาแล้วครับมาแล้วครับ เหวี่ยงสวิงมา เหวี่ยงสวิงมา
เร็ว
สวิงมา
เร็วใกล้ๆเขา
สายสายเล็กด้วยดิ จะขาดไหมเนี่ยสายเล็กด้วย เข้าป่า เข้าป่ามาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้ โอ้ยออกอย่างเดียวเลยครับ
ลมแรงว่าไปมาไม่ได้ไก่
ออกอย่างเดียวเลยครับ หมดยังหมดยัง หมดยัง หมดยังหมดยัง
โลดเอาสวิงช้อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวช้อนเอง ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ไม่ใช่ฝา ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ พอสู้ได้
ไม่มา ใช่ใช่
โอ้ยมาแล้วโอ้ยสามโล
เฮ้ย
สามสี่โลได้ตัวนี้
ต้องให้โลดช้อน
ไม่เป็นไรเหลือช้อนเอง
ว่าโอ้โหไอ้ขึ้นบนแล้วเหี้ยสองตัวจะขึ้นมาอีก
เห็นตัวแล้วล่ะ
โอ้ยยังไม่มา เฮ้ย
แรงดีมาก
หาเก่งจังโอ้ย
ครับ ได้แล้วครับ โรถไทยรถไทย มาแล้ว โอ้โห โอ้โหวันนี้ มาเลยเพื่อนๆนี่ โอ้โหนะกบอัด
สามโล
น่าจะสี่โล
จีโย
น่าจะสี่โลนี่ไปดูบนบกด้วยไปฟาร์มเฮาส์นี่ทุ่นลอยตกหน้าดินมาหลายวันไม่ไม่ได้เลยครับ โอ้ยตื่นเต้น ใจเต้นตึ๊บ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 เลยเนี่ยตอนนี้ ไม่ใช่หรอกกลัว นี่สาย สายสิบสองปอนด์เอาอยู่ครับนี่สวายน่าจะประมาณ สามโล ถึงสี่โลนะครับตัวดีๆไม่เจอตัวใหญ่ตัวใหญ่ขาดแน่นี่ สายเอ็นเส้นเล็กนิดเดียว มาถ่ายใกล้ๆ ครับและนี่คือสวายบ่อทรายสวนพริกนะครับวันนี้ทำสำเร็จนะครับหลังจากที่เปลี่ยนแผน จากการตกปลาหน้าดินนะครับโดยใช้ ทุ่นนะครับวันนี้ใช้ทุ่นทุ่นลอยนะครับด้วยเหยื่อขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับ นะครับเกี่ยวแบบ หุ้มเบ็ด ตัวเบ็ดธรรมดานะครับใช้เบ็ดไซส์เบอร์สิบสี่นะครับ นี่นะครับได้จาก บริเวณด้านหลังน้ากบเองนะครับ ก็วันนี้ ปลาสวายขึ้นเยอะนะครับก็เลยลองตกแบบทุ่นลอยดูบ้างนะครับ ได้ผลครับผมนี่โอ้ ยังตื่นเต้นไม่หายเลยนี่ ก็วันนี้ใช้ เวลาอัด ก็ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเลยนะ ก็สายปลานี่ตัวนี้น่าจะประมาณสามโลบวกนะครับผม เอาจนได้นะวันนี้หลังจากพยายามมาหลายวันแล้วครับ เป็นปลาสวายตัวแรกของปีหกแปดนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวกลับมาตกใหม่นะครับตอนนี้มีธุระด่วนนะครับเดี๋ยวต้องไปธุระก่อนแล้วก็กลับมาตกแล้วครับผม โอเคครับตัวแรกมาแล้วสวายบ่อทรายสวนพริกครับผม